เชี่ยอะไรวะ โอ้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 ไปละไปละเกมจะไปละโอเค ใช้ได้อยู่ ก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่น Blox Fruits หรือว่าอะไรเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาบอกวิธีการ drop rate จาก 1% เป็น 50% ในการ drop rate ของจากบอส วิธีการ drop rate ง่ายๆเลยก็คือง่ายๆมากเลยครับผมเราก็แค่ ตีให้เลือดเหลือน้อย พอเราทำ damage ไปเยอะๆหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำให้เลือดบอสมันน้อยฮะ พอเลือดบอสมันน้อยหรือว่าขึ้น อยู่มันน้อยๆนี่แหละแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยเว้ย และให้คนอื่นมา last shot แค่นั้น ของจะ drop ทันที เชื่อผมดิมัน drop แน่ๆแล้วก็วิธี drop ผลไม้ปีศาจจากกล่องดำครับผม ง่ายๆก็คือ ทำ damage ให้ได้เยอะๆก่อนเถิด แล้วก็แบบตีไวๆอ่ะ ภายใน20 วิอ่ะแค่นั้นแหละผลโกดออกเลย ก็อันนี้ผมตั้งใจตัดต่อสุด เชื่อผมสิฮะและของจะ drop จากบอสได้ง่ายได้